นะครับ อ่า วันนี้เราจะมา แนะนำหนอนที่เออก็ ดูจะเก่งๆและน่าใช้กันนะครับ มาดูกันเลยครับ เข้าไป เดี๋ยวเข้ามาดู นี่ก็คือแลมโบนะครับ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบใช้เหมือนกัน นะครับ ก็ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ เจ้าตัวมนุษย์หนอนต่างดาวนะครับ แม้มันจะไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ แต่มันเก่งมากนะครับ ก็ ดูก่อนนะครับ นะครับ เราจะมาเป็นคู่ๆนะครับ ผมจะเริ่มใช้จากเป็นแลมโบก่อนเลยอ่ะ นะครับ เราก็เข้าไปเลย เราจะมาดูฝีมือของมันกันว่ามันจะเก่งแค่ไหน ว้าว ชนะตัวใหญ่ได้เลย ก็อยู่ดีๆเนี่ยว้าว นะครับ เอ้าแพ้แล้ว นะเรามาดูคะแนนกันเลยครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ อ่าเยอะมากครับ แต่ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะมันก็ดูเยอะนะครับ ต่อไปเป็น เจ้าเออ จะตัวหนอนตัว เออ นี่ครับ ก็มาเลย นะครับก็ กินกินย่า พอมาได้ตัวเล็กแต่ก็ยังดี <laughs> นะครับ ก็ เอาตายแล้ว ได้แค่สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ แต่มันก็ยังดีเหมือนกันนะ ตัว คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองคือเจ้าตัวดาวตัวนี้กันนะครับ ตัวต่อไปตัวต่อไป อ่านะครับ ตัวที่เก่งที่สุด ตัวที่ เก่งและน่าใช้ก็คือตัวตัวนี้นะครับแม้จะไม่ได้เก่งแต่มันก็น่าใช้นั่นเองนะครับ มามาคู่นี้นะครับเด็ดมากนะครับมา ก็ครบสี่ตัวแล้วนะครับที่ผมเลือกมานะครับอ่ะ เป็นตัวนี้กัน อ้าว ตายแล้ว ผมจะเข้าแก้มือในตัวนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการห้องข่าวบันเทิงค่ะวันนี้อยู่กับเดียลลิดานะคะเรามาอัปเดตข่าวบันเทิงข่าวแรกของค่ำคืนนี้กันเลยค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ เรามาเริ่มที่นักร้องนักดนตรีรุ่นเก่าค่ะอย่างพี่หรั่ง
นะครับ ผมจะเงียบๆหน่อยนะครับถ้าเวลาเล่นนะครับ
เจ้ากันก่อนเลยนะคะที่สาวสวยนะคะต้องหวงเป็นธรรมดาค่ะ
ก็
งานนี้นะคะมีโอกาสได้ออกงานคู่กับลูกสาวเมทัลสุขขาวก็เลยขอถามถึงข่าวดีที่ก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ก็มีกระแสข่าวออกมาถี่ๆค่ะว่าอาจมีข่าวดีของการหนุ่มโดมปกรณ์ลัมเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งพี่หรั่งก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าก็ต้องแล้วแต่ลูกสาวค่ะตนไม่ได้ห้ามอะไร เพราะว่าเป็นเรื่องของคนสองคน พร้อมกับเปิดเผยว่าแรกที่มีข่าวว่าตนเนี่ยไม่ปลื้มหนุ่มโดมนั้นที่จริงไม่ใช่ค่ะตนแค่ตกใจว่าทั้งคู่คบหากันซึ่งก็ไม่ทราบมาก่อน
นะครับก็
แล้วก็ยอมรับว่าทางญาติๆเองก็ได้ตำหนิตนนะคะว่าอยากให้เปิดใจกับความรักของลูกค่ะ
อุ้ย เกือบไม่รอดเหมือนกันเนี่ยเราเนี่ย
ซึ่งตอนหลังได้คุยกับหนุ่มโดมมากขึ้น ล่าสุดก็ชักชวนกันไปทำบุญมาค่ะ ส่วนสาวเมทัลเองก็เอ่ยปากนะคะว่ายังไม่พร้อมจะบอกข่าวดีในเร็วๆนี้แน่นอนไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
เฮ้ยอะ อะอะอะ อะไรอะ หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ก็ยังดีนะ มา ตัวที่ผมเลือกเมื่อกี้ คือเจ้าตัว ตัวเพสโตนนะครับ อ่า เรามาดูตัวเจ้าเพสโตนกันเลย อ่าทำได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้ทำได้สองตัวแล้ว ก็ได้สองตัวแล้ว จ้าจ้า งำงำงำครับ ชิบชิบงำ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  ตัวนี้น่าจะเก่งกว่าตัวเมื่อกี้นะหรือว่าเราเล่นไม่เก่งกันแน่
พ่อหลังก็บอกแล้วนะคะว่าไม่ห้ามอะไรเรื่องคบกันค่ะ
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆนะคะยังไม่มีข่าวดีอะไรเร็วๆนี้แน่น็อนค่ะ
เช ค
เรามาต่อกันที่ภรรยาสาวสวยของหนุ่มออยชยากันบ้างที่เรียกได้ว่าเซ็กซี่ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะสำหรับสาวเพร์ลรักลั่งลีค่ะ
โอ้โห
ล่าสุดนะคะหนุ่มออยก็พาครอบครัวไปเที่ยวทะเลแถมสาวเพร์ลเนี่ยก็ใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นสาวแท้อีกต่างหากแบบนี้นะคะหนุ่มออยจะหวงบ้างไหมซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่หวงค่ะภรรยาสาวเธอใส่ชุดว่ายน้ำอัพลงไอจีส่วนตัวก็ไม่เคยห้ามนะคะ
ตัวนี้น่าจะเยอะกว่าใครนะคะแนนเนี่ย นะเพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้ว
ทางญาติสาวเพร์ลเนี่ยก็มีถามก่อนตลอดว่าให้ลงไหมส่วนเรื่องลูกคนที่สองยังไม่มี plan ตอนนี้ค่ะเจ้าตัวก็เปิดเผยว่าตนอยากมีแต่ว่าสงสารภรรยาเพราะว่าเขาเหนื่อยกว่า วางเอาไว้ว่าถ้าสามปีเนี่ยไม่มาก็คงมีแค่น้องเรี แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะไปฟังเจ้าตัวกันเลยค่ะ
นะครับอ้าว ตายแล้ว โอ้โห แต่มันก็น่าเล่นนะ เดี๋ยวคลิปหลังผมจะมาแคสเกมยิงปืนให้ดู ว่าไงว่าไงฮะ ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ครับกับ ทอยไฟเตอร์ นะครับ ฝากกดไลค์และติดตามคลิปใหม่ด้วย